สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมารีวิวการรีโนเวทห้องครัวที่บ้านให้ชมนะคะเผื่อจะเป็นแนวทางให้กับหลายๆคนได้นำไปใช้กันค่ะแล้วก็ในช่วงท้ายของคลิปเราจะบอกถึงงบประมาณทั้งหมดที่ใช้ไปด้วยนะคะนี่คือภาพก่อนการทำการรีโนเวทนะคะเราปล่อยให้ห้องครัวรกสุดๆไปเลยค่ะเพราะว่าห้องนี้เนี่ยมันเป็นห้องต่อเติมต้องบอกก่อนว่าเราซื้อบ้านมือสองมานะคะแล้วก็ในส่วนเนี้ยเจ้าของบ้านเดิมทำเป็นห้องเล็กๆเอาไว้เป็นห้องครัวขนาดประมาณ8ตารางเมตรกว่าๆเท่านั้นเองค่ะนะคะเป็นห้องโล่งๆเราก็ซื้อซิงค์ล้างจานมาวางโต๊ะหน้าขาวมาวางแบบง่ายๆนะคะปกติจะสะอาดกว่านี้อยู่นะคะแต่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆเห็นสภาพการใช้งานจริงนะปกติเราก็จะทำความสะอาดจัดข้าวจัดของเข้าที่เข้าทางอยู่ค่ะแต่ด้วยความที่ที่เก็บของมันน้อยเนาะมันก็จะแบบไม่ค่อยดูแบบเป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะเห็นแท่นปูนนี้ไหมคะอันนี้เนี่ยเป็นบ่อน้ำบาดาลนะแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาทำแท่นปูนโบกปิดเอาไว้อะค่ะเราก็เลยใช้ตรงนี้เป็นส่วนของการวางของเตรียมของในการจะปรุงอาหารประมาณนั้นนะคะส่วนตรงนี้จะเป็นทางเดินที่เข้ามาจากด้านหลังบ้านก็จะมีแบบข้าวของวางระเกะระกะเลยทีเดียวนะขั้นแรกก็ต้องไปเลือกวัสดุก่อนค่ะของเรานี่เราจ้างช่างนะคะเขาก็คิดค่าแรงไปแต่ว่าวัสดุทั้งหมดเราซื้อเอง 100% นะคะตรงนี้จะเป็นกระเบื้องปูพื้นนะคะเราเลือกเป็นลายนี้ค่ะแล้วก็ เลือกที่มันแบบ texture ไม่ลื่นนะคะให้มันเดินแบบสากๆเท้านิดนึงแล้วก็เลือกให้มันเข้ากับสีของประตูของบานเคาน์เตอร์ต่างๆนะคะพวกประตูบานเคาน์เตอร์เนี่ยเราเลือกเป็น PVC นะคะเพราะว่าที่บ้านเราค่อนข้างจะความชื้นสูงสูงเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้างนะคะก็เลยคิดว่าตัดปัญหาใช้เป็น PVC แล้วกันซึ่งก็คิดว่าตัดสินใจถูกในส่วนของกระเบื้องผนังเราใช้เป็นแบบนี้นะเป็นลายนี้สีขาวนะคะแล้วก็ เป็นแบบเงานะคะเคลือบเงาเพราะคิดว่าน่าจะทำความสะอาดได้ง่ายนะคะเป็นกระเบื้องแผ่นเล็กแล้วที่สำคัญคือห้องเรามันเล็กอะค่ะก็เลยคิดว่าปูสีขาวมันน่าจะทำให้ห้องดูสว่างแล้วก็กว้างขึ้นนะคะการขนของถ้าอะไรที่เราขนเองได้เราก็จะขนใส่รถมาเองนะคะซึ่งต้องบอกว่ารอบนี้ก็เที่ยวซื้อของหลายรอบมากนะคะส่วนถ้าเป็นอะไรที่มันหนักๆเช่นพวกกระเบื้องอะไรที่แบบโอ้โหหนักมากๆก็จะให้ช่างเนี่ยรบกวนช่างไปรับให้ก็ให้ค่าเงินค่าพิเศษเขาไปนะคะ เริ่มทำวันแรกนะคะเคาน์เตอร์ก็จะเป็นแบบก่ออิฐฉาบปูนนะคะช่างที่เราเลือกใช้เนี่ยจะเป็นช่างแถวบ้านที่รับเหมาก่อสร้างนะคะทีมงานทั้งสิ้นก็2คนถ้วนนะ จริงๆแล้วก็เป็นช่างที่เราเคยใช้ในการต่อเติมห้องพระที่บ้านนั่นแหละนะคะแล้วก็ช่วงที่ทำเนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนค่ะฝนตกทุกวันเลยนะคะแบบบางวันอาจจะตกมากตกน้อยเพื่อนๆน่าจะเห็นข่าวน้ำท่วมเชียงใหม่เยอะๆอะช่วงนั้นเลยที่เราต่อเติมนะคะฉะนั้นช่างก็จะไม่ได้เข้ามาทำงานทุกวัน ตอนแรกที่ตกลงทำก็ไม่ได้คิดแบบอะไรฟิกมากอะค่ะ ไม่ได้แบบต้องเสร็จวันไหนวันไหนอะไรเงี้ยนะ ก็ถามคร่าวๆ ช่างก็บอกโอ้ไม่นานหรอกประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะคะ แต่สรุปแล้วก็น่าจะประมาณ3อาทิตย์ได้นะคะ เพราะบางวันเนี่ยตัดกระเบื้องไม่ได้ฝนตกนะคะ ผสมปูนนอกบ้านไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ต้องรอไปก่อน ก็ทำไปแบบตามแบบที่เราให้ไปคร่าวๆนะคะ ให้ดูรูปว่าประมาณนี้ช่องนี้จะทำอะไร ช่องนี้จะทำอะไร ขนาดประมาณเท่าไหร่นะคะ โดยที่เราจะซื้อเป็นตัวซิงค์ล้างจานกับตัวหัวเตาแก๊สมาก่อน เพื่อให้ช่างเขาวัดขนาดวัดระดับที่จะทำเป็นตัวช่องใส่ให้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ติดประตูบานเคาน์เตอร์แล้วก็ดูดีเลยเนาะ ไม่น่าเชื่อแค่ติดประตูบานเคาน์เตอร์เฉยๆนะคะ ขวามือจะเป็นที่ใส่ถังแก๊สนะคะ บานถังแก๊ส แล้วก็ตัวที่เป็นบานคู่เนี่ยจะเป็นบานเตาแก๊สนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นบานซิงค์นะคะ เป็นซิงค์ล้างจาน ฝากเพื่อนๆไว้เผื่อใครจะทำนะคะ ก็ทำเคาน์เตอร์แบบนี้แล้วใส่ประตูบานอย่างนี้เนี่ย แนะนำว่าถ้าเราเปลี่ยนได้นะ เราจะทำเป็นแบบระบายอากาศค่ะ เพราะว่าตรงซิงค์ล้างจานเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความชื้นสูงนะคะ ใช้เป็นแบบที่ระบายอากาศน่าจะดีกว่า ตอนนี้เริ่มที่จะปูนะคะ ผนังแล้วเห็นไหมคะ ใช้เป็นกระเบื้องเราเลือกเป็นแผ่นเล็ก เพราะว่าพื้นที่เราค่อนข้างแคบ แล้วก็มันจะมีมุม slope นะคะของเพดานที่ทางเจ้าของเดิมเขาต่อเติมไว้เราก็เลยเลือกเป็นแผ่นเล็กเพื่อที่จะได้ตัดแต่งได้ง่ายมากขึ้นนะคะ โดยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ได้ปูถึงเพดานห้องนะคะ แต่ว่าจะปูในแนวเท่ากับบานเกล็ดนะคะ หน้าต่างก็เป็นแค่แนวนี้ก็พอค่ะนะคะ เพื่อให้มันดูเป็นเซตเดียวกัน แล้วก็เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็ใช้การทาสีเอานะคะ แต่ถ้าเป็นฝั่งที่เป็นครัวติดกับเตาแก๊สติดกับซิงค์ล้างจานเราปูเต็มขึ้นไปเลยค่ะ เพราะคิดว่าเผื่ออะไรมันกระเด็นไปอย่างเงี้ยมันทำความสะอาดง่ายก็คำนึงถึงเวลาการใช้งานเป็นหลักด้วยนะคะ แล้วก็ความสวยงามด้วย ทีนี้ในส่วนห้องครัวเราค่อนข้างจะพื้นที่จำกัดค่ะ เราก็เลยซื้อตู้แขวนบานคู่มาอีกบานหนึ่งนะคะ เพื่อมาติดตรงบริเวณห้องกินข้าวนะคะ เป็นตู้แขวนสีที่แบบไม้ธรรมชาติเป็น PVC เหมือนกันนะคะ นี่ก็เจ้าของบ้านนะคะ ตรวจสอบ QC คุณภาพเรียบร้อยแล้ว พร้อมติดตั้งแล้วนะคะ จะเรียกว่าเจ้าของบ้านหรือเป็นแบบ ตัวป่วนก็ได้นะคะ <laughs> นี่ค่ะ สวยงามเลยนะคะ แล้วก็สีค่อนข้างจะเข้ากันกับตู้เดิมของเรานะ ตู้ข้างล่างเป็นไม้สักนะคะ ที่เราใช้อยู่แล้วก็เลือกสีที่มันเข้ากันมากที่สุดก็โอเคค่ะ เอาไว้เก็บขนม เอาไว้เก็บแบบเครื่องดื่มชาชงอะไรต่างๆได้นะคะ ที่เราใช้ในการชงกาแฟตรงนี้ได้ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะปูเคาน์เตอร์ด้านบนแล้วนะคะ ของเราไม่ได้ใช้เป็นเคาน์เตอร์หินอะไรนะคะ ใช้เป็นกระเบื้องธรรมดาเลย แต่ว่าเลือกเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่นะคะ แล้วก็ เป็นแบบเงาเหมือนกัน เพื่อที่ว่าจะเช็ดถูทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ ตอนนี้ก็ได้ปูกระเบื้องพื้นแล้วด้วย แล้วก็ติดตั้งซิงค์ติดตั้งเตาแก๊สแล้วด้วยนะคะ กระเบื้องพื้นเราใช้เป็นลายเดียวกับแท่นนะคะ ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ดูเข้ากันดีค่ะนะคะ ดีกว่าสติกเกอร์ที่เราซื้อมาติดตอนแรกเยอะเลย แล้วก็ดูสะอาดตา เลือกไม่ผิดนะคะที่ใช้เป็นสีขาวนะคะ เพราะว่าทำแล้วห้องก็ดูสว่างแล้วก็กว้างขึ้นสำหรับพื้นนะคะ เพื่อนๆอาจจะเลือกที่แบบสากเท้า แต่ว่าบางคนอาจจะแบบว่าถ้าไม่ได้ใส่รองเท้าเดินในบ้านเนี่ย ถ้าสากเท้ามันเหมือนไม่ค่อยสะอาดเหมือนกันเนาะ ก็ลองเลือกดูนะคะ แต่ก็ไม่อยากจะให้เลือกแบบเป็นมันวาว เพราะว่ามีประสบการณ์จากคนที่รู้จักอะค่ะ เขาเลือกกระเบื้องมันวาวมาปูพื้นครัวค่ะ แบบด้วยความไม่รู้อะ ปรากฏว่ามันลื่นลื่นมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็อันตรายเนาะอันนี้เป็นภาพที่ทำมาเกือบจะ 100% แล้วนะคะ ในส่วนของการติดตั้งนะคะ อุปกรณ์ แล้วก็การ ทำการปูกระเบื้องทั้งผนังนะคะ ทั้งพื้นนะ แล้วก็มีการใส่คิ้วเก็บงานในส่วนต่างๆนะคะ เราใส่คิ้วตรงขอบของกระเบื้องในทุกจุดค่ะ จะออกมาเป็นประมาณนี้เลย ดูสบายตาขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ รีวิวครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะทำแบบเป็นคลิปอะไรขนาดนั้น ตั้งใจทำแค่รูป before after ค่ะ แต่ว่ามันค่อนข้างเยอะก็เลยทำมาเป็นคลิปนะคะ ก็เลยจะมีแต่ภาพนิ่งนะทุกคน สำหรับบริเวณนี้เห็นไหมคะ ดูแล้วโล่งสบายตามากเลยค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือยังไม่มีของมาวางนั่นเองอะนะ <laughs> เอาล่ะค่ะ นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยละ เราติดบานเดี่ยว เป็นตู้แขวนบานเดี่ยว อีกหนึ่งบานตรงนี้มันมีพื้นที่พอติดได้ค่ะ ก็ดูดีขึ้นมาเลย แล้วก็เก็บของได้มากขึ้นด้วยนะคะ สำหรับงบประมาณทั้งหมดที่เราใช้ไปนะคะ ค่าช่างตอนแรกช่างขอเรา 11,000 นะคะ แต่เราก็ให้เพิ่มไปบอกเดี๋ยวให้ 12,000 เลยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ แล้วก็ระหว่างที่ทำก็มีให้เงินพิเศษ ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีแบบให้ไปรับกระเบื้องให้ ก็ให้เงินพิเศษไป โดยรวมแล้วก็ประมาณ 13,000 กว่าบาทนะคะ เฉพาะค่าแรงช่าง ค่าเงินพิเศษต่างๆ 13,000 กว่าบาท แล้วก็ส่วนที่เป็นของนะคะ เราตีกลมๆไป 40,000 ค่ะ เพราะว่ารวมบิลมาแล้วประมาณ 40,000 กับ 80 กว่าบาทอะค่ะ ฉะนั้นรวมแล้วขอเป็นการแบบตีตัวเลขกลมๆไปแล้วกันนะ 53,000 บาทนะคะสำหรับการทำห้องครัวในครั้งนี้ของเรา แล้วก็ข้าวของของเราเนี่ยเราก็จำหน่ายจ่ายแจกนะคะ แจกคนแถวบ้านไปประมาณครึ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นพวกแก้ว พวกกล่องนะคะ ขวดน้ำแก้วน้ำอะไรต่างๆ ของบางอย่างที่เราคิดว่าเราจะไม่ได้ใช้แล้วเราก็ยกให้เพื่อนบ้านไปที่แบบยังใช้งานได้ดีเตาแก๊สอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อให้เรามีของเท่าที่จำเป็น แล้วก็ในตัวของชั้นวางหรือว่าใต้ ซิงค์นะคะในเคาน์เตอร์ช่องเก็บของเราก็ซื้อที่วางของแบบนี้ค่ะนะคะ มาใส่ไว้เพื่อทำให้พื้นที่การวางของมีมากขึ้นนะคะ เก็บพวกหม้อกระทะอะไรอย่างเงี้ยได้มากขึ้นก็ซื้อตามแอปได้เลยนะคะ ที่เก็บมีดที่เก็บเขียงนะคะ ซื้อที่ในแอปช้อปปิ้งได้เลยค่ะทำให้มันแบบเข้ากับบรรยากาศมากขึ้นเนี่ยค่ะ <laughs> เป็นที่นอนไปแล้วนะคะ มีการทดสอบอุปกรณ์ข้าวของทุกอย่างต้องผ่าน QC ก่อนนะคะอพอเราเอาของเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นการใช้งานจริงละ ให้ดูการใช้งานจริงเลยนะคะว่าพอเอาเข้าของเข้ามาจัดวางแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเรามีของน้อยอ่ะเดี๋ยวมันก็จะแบบ ดูสะอาดไปเองนะคะ แล้วก็พอทำเคาน์เตอร์ที่มันมีช่องเก็บของนะคะ มันก็ช่วยเราได้เยอะเลยนะคะทำให้ของที่เก็บไว้เนี่ยมันดูไม่รกนะคะ แล้วก็จะพยายามไม่หาอะไรเข้ามาให้มันแบบมีจำนวนที่มากเกินความจำเป็นนะคะ จานชามช้อนเราอยู่กันไม่กี่คนก็มีเท่าที่พอใช้นะคะ ที่บ้านเราไม่ได้ทำกับข้าวทุกวัน แล้วก็ไม่ทำกับข้าวหนักนะคะทำอาหารแบบไม่ยากนะคะ ดังนั้นก็จะมีข้าวของเครื่องใช้ประมาณนี้เลยค่ะนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับห้องครัวที่ทำการรีโนเวทไปนะคะ แล้วก็ข้อมูลที่ให้ไปก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีโครงการทำห้องครัวเป็นส่วนต่อเติมบ้านอีกหลังหนึ่งของเราด้วยนะคะ แต่ว่าทีมช่างนั้นก็จะเป็นช่างที่เป็นแบบมืออาชีพขึ้นนิดนึง เพราะว่าเป็นบริษัทรับต่อเติมบ้านนะคะ ซึ่งเป็นบ้านทาวน์โฮม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะเก็บภาพมาให้ชมนะคะ เผื่อใครจะต่อเติมห้องครัวบ้านทาวน์โฮมจะได้ดูอีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ